หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่นิกายยันทองคำซึ่งในระหว่างนั้นผู้นำนิกายกำลังตกเบ็ดหาปลาอยู่แล้วจู่ๆแม่นางวันชิงก็ได้เดินมาบอกกับเขาว่าเป็นยังไงล่ะท่านพ่อเห็นความแข็งแกร่งของเฟิงหมิงแล้วหรือยังผู้นำนิกายได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางไปว่าข้าเห็นเต็มสองตาเลยละว่าเฟิงหมิงแข็งแกร่งกว่าทุกคนในนิกายของเราซะอีกเมื่อแม่นางว่านชิงได้ยินอย่างนั้นก็ได้เดินหันหลังแล้วคิดอะไรบางอย่างแต่ในระหว่างนั้นพ่อของนางก็ได้พูดว่าถ้าหากพวกเรามีหนทางที่จะทำให้เฟิงหมิงอยู่ที่นี่ตลอดไปก็คงจะดีนะสิแม่นางว่านชิงได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจเพราะคิดอะไรบางอย่างอ๋อจากนั้นนางก็ได้เดินเข้าไปบอกกับพ่อของนางว่าข้าได้ยินมาว่าเฟิงหมิงเขายังไม่มีคู่ครองไว้ของใจถ้าหากเป็นไปได้ท่านจะให้ข้าแต่งงานกับเขาไหมล่ะแต่ในระหว่างนั้นเองปลาก็ได้ติดเบ็ดจนทำให้พ่อของนางนั้นต้องหันไปสนใจปลาถ้าทางปลาคงจะใหญ่ด้วยนะเนี่ยแล้วเขาก็ได้บอกให้แม่นางวันชิงนั้นไปเตรียมตัวเพราะว่าจะมีการประชุมครั้งใหญ่เมื่อนางได้ยินอย่างนั้นก็ได้ตกลงที่จะไปเตรียมตัวแต่ในระหว่างนั้นเองพระเอกของเราก็กำลังเดินไปที่ไหนสักแห่งและในขณะเดียวกันแม่นางวันชิงก็ได้เดินก้มหน้าพร้อมกับคิดอะไรบางอย่างและเมื่อนางได้มองขึ้นมาก็ได้เห็นกับพระเอกนั่นจึงทำให้นางรู้สึกตกใจจนเกือบที่จะสะดุดล้มแต่พระเอกก็ช่วยนางเอาไว้ทันโดยการโอบกอดนางไปหนึ่งทีซึ่งนั่นทำให้แม่นางวันชิงรู้สึกเขินเป็นอย่างมากและเมื่อทั้งสองได้สติก็ได้รีบผลักกันออกไปจากนั้นแม่นางวันชิงที่กำลังรู้สึกเขินก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าข้าขอขอบคุณพี่เฟิงหมิงเป็นอย่างมากที่เข้ามาช่วยเหลือข้าถ้าไม่อย่างนั้นข้าคงล้มไปหัวล้างข้างแตกแน่นอนเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้นำของบางอย่างออกมาเพื่อมอบให้แก่นางแล้วเขาก็ได้บอกกับนางไปว่านี่คืออาวุธวิเศษมันจะช่วยปกป้องเจ้าหากว่าเกิดเรื่องอันตรายขึ้นเมื่อนางได้ยินอย่างนั้นก็ได้รีบรับแล้วเก็บเอาไว้หลังจากนั้นก็ได้หันมาบอกกับพระเอกว่าข้าจะเก็บมันเอาไว้เป็นอย่างดีเลยละพอพูดจบนางก็ได้เดินไปด้านหลังพ่อของนางแล้วผู้นำนิกายก็ได้ขอบคุณพระเอกและได้บอกกับเขาไปว่าถ้าหากไม่ได้เจ้าช่วยนิกายของข้าก็คงถูกทำร้ายไปแล้วละพระเอกก็ได้น้อมรับแล้วได้พูดว่าข้าก็แค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องแค่นั้นเองผู้นำนิกายได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าข้ารู้สึกดีใจจริงๆที่เจ้านั้นมาช่วยเหลือและข้าก็มีของตอบแทนให้กับเจ้าด้วยเหมือนกันพูดจบเขาก็ได้ปรบมือเพื่อเรียกคนรับใช้นำของออกมาให้พระเอกแล้วเขาก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าไม่ว่าข้าจะมอบของขวัญให้กับเจ้ามากเท่าไหร่ก็ตามมันก็คงไม่เท่ากับความสัมพันธ์ดีๆที่เรานั้นมอบให้แก่กันเพราะว่าข้าจะยกลูกสาวของข้าให้แต่งงานกับเจ้ายังไงล่ะเมื่อแม่นางวันชิงได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเขินและได้บอกกับพ่อของนางไปว่านี่ท่านพ่อทำไมท่านถึงไม่บอกข้าก่อนล่ะนี่มันทำให้ข้าตั้งตัวไม่ทันเลยนะจากนั้นนางก็ได้เดินเข้าไปกอดพระเอกพร้อมกับบอกว่าพี่เฟิงหมิงถ้าอย่างนั้นท่านไปหวีผมให้ข้าหน่อยก็แล้วกันเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดในใจว่านี่นางชอบข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้รีบผลักนางออกไปและได้เดินเข้าไปบอกกับผู้นำนิกายไปว่าข้าเฟิงหมิงมาจากอาณาจักรตาเหลียงและข้าก็มีคนรักที่รอข้าอยู่บ้านอยู่แล้วแต่สำหรับแม่นางวันชิงนั้นข้าคิดกับนางเป็นแค่พี่น้องเท่านั้นเองซึ่งข้าไม่ได้คิดอะไรมากกว่านั้นเลยเมื่อแม่นางว่านชิงได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเคว้งคว้างคล้ายกับคนจะเป็นลมและได้คิดในใจว่าแท้ที่จริงแล้วข้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยอย่างนั้นเหรอขนาดชื่อจริงๆของเขาข้ายังไม่รู้เลยผู้นำนิกายได้ยินอย่างนั้นก็ได้พยายามที่จะบอกกับพระเอกว่าไม่ต้องปฏิเสธไปหรอกแต่ทว่าแม่นางวันชิงก็ได้ห้ามพ่อของนางเอาไว้แล้วนางก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าในเมื่อข้าเป็นได้แค่พี่น้องถ้าอย่างนั้นข้าขอเป็นลูกศิษย์เจ้าจะได้หรือเปล่าพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับถอนหายใจและได้บอกกับนางไปว่าเจ้าเป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วถ้าอย่างนั้นข้าจะสอนเจ้านิดๆหน่อยๆก็แล้วกันหลังจากนั้นผู้นำนิกายก็ได้บอกข้ารับใช้นั้นกลับไป แล้วเขาก็ได้เดินเข้ามาบอกกับพระเอกว่าในเมื่อทั้งสองตกลงกันได้แล้วข้าก็ไม่ขอขัดก็แล้วกัน จากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่โถงฝึกฝนของนิกายยันทองคำแล้วศิษย์ในนิกายก็ได้เข้ามาล้อผู้นำนิกายกันต่างมากมาย และในระหว่างนั้นเองก็ได้มีศิษย์คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าข้าได้ยินมาว่าลูกสาวของผู้นำนิกายจะรับคนนอกเป็นอาจารย์อย่างนั้นเหรอแบบนี้ข้ายอมรับไม่ได้หรอกนะเพราะไม่รู้ว่าเขาจะเก่งถึงขั้นสามารถเป็นอาจารย์ของนางได้ แต่ในระหว่างนั้นไม่นานท้องฟ้าก็ได้เริ่มมืดขึ้นมาพร้อมกับคลื่นพลังที่กำลังรวบรวมอยู่กลางอากาศ แล้วพระเอกก็ได้พาผู้นำนิกายและแม่นางวันชิงออกมาจากคลื่นพลัง และได้พาทั้งสองลงมาข้างล่างห้องโถงการฝึกฝน จากนั้นพระเอกก็ได้ตวาดพัดไปหนึ่งทีเพื่อปล่อยคลื่นพลังออกไปอย่างรุนแรงจนทำให้ท้องฟ้ากลับมาเป็นปกติ จากนั้นผู้นำนิกายก็ได้บอกกับทุกคนไปว่า ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วข้าจะเริ่มพิธีรับลูกศิษย์อย่างเป็นทางการก็แล้วกัน พูดจบผู้นำนิกายและพระเอกก็ได้เดินไปนั่งที่เก้าอี้ แล้วจากนั้นแม่นางวันชิงก็ได้เดินถือถ้วยชาเข้ามาหาพระเอกเพื่อที่จะให้เขานั้นรับเป็นลูกศิษย์แต่ในระหว่างที่นางยื่นถ้วยชาให้กับพระเอกอยู่นั้น นางก็ไม่ยอมปล่อยมือออกจากถ้วยชาเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อผู้นำนิกายเห็นอย่างนั้นก็ได้บอกกับนางไปว่าข้ารู้ว่าเจ้านั้นกำลังโมโหที่ให้เขานั้นมาเป็นอาจารย์ของเจ้าแม่นางว่านชิงได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเป็นลูกศิษย์กับอาจารย์มันก็ดีเหมือนกันนะเมื่อพระเอกได้รับถ้วยชามาแล้วเขาก็กำลังจะกิน แต่แม่นางวันชิงก็ได้พูดไปอีกว่าเพราะว่าข้าจะได้อยู่กับอาจารย์ตลอดและเมื่อมีโอกาสข้าจะทำให้อาจารย์เป็นของข้าให้ได้เลยละคอยดูให้ดีเถอะพระเอกที่กำลังดื่มน้ำชาได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับสำลักน้ำชาออกมาเลยละจากนั้นพระเอกก็ได้ไปพยุงแม่นางวันชิงลุกขึ้นมา ในระหว่างนั้นผู้อาวุโสในนิกายก็ได้บอกกับพระเอกไปว่า ในเมื่อเจ้ารับนางเป็นศิษย์แล้วทำไมเจ้าถึงไม่มอบของขวัญให้กับนางบ้างล่ะหรือว่าเจ้าจะไม่มีอะไรมอบให้แก่นางเลยอย่างนั้นเหรอเมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้หยิบแหวนที่เก็บอาวุธวิเศษออกมา ซึ่งข้างในนั้นเต็มไปด้วยอาวุธวิเศษมากมาย ทุกคนที่อยู่ในนิกายเห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่านั่นมันอาวุธวิเศษระดับสูงตั้งมากมาย นี่เขาเป็นใครกันทำไมถึงได้มีมากขนาดนี้เชียว จากนั้นพระเอกก็ได้มอบอาวุธวิเศษที่อยู่ในแหวนนั้นให้กับนาง แต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีศิษย์คนเดิมได้พูดว่านี่เขามอบอาวุธวิเศษให้กับนางไปก็เท่านั้น นั่นก็เพราะว่าพลังวิญญาณของนางนั้นไม่สามารถใช้มันได้ทั้งหมดหรอกนะ เมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้นำของบางอย่างออกมา แล้วได้มอบมันให้กับแม่นางว่านชิง ซึ่งสิ่งที่นางได้ไปนั้นก็คือยาฝึกฝนจิตวิญญาณ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่า ต่อจากนี้ข้าไม่สามารถอยู่เคียงข้างเจ้าได้หรอกนะ แต่ว่าข้าจะช่วยให้เจ้าเลื่อนระดับการฝึกฝนจิตวิญญาณ เพื่อที่เจ้าจะสามารถช่วยเหลือและปกป้องตัวเองได้จากภัยอันตราย แม่นางว่านชิงได้ยินอย่างนั้นก็ได้เข้าไปกอดพระเอกแล้วพูดว่าข้าไม่อยากไปไหนและจะอยู่กับเจ้าตลอดไป พระเอกก็ได้บอกกับนางไปว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาเริ่มฝึกฝนกันดีกว่า เมื่อนางได้ยินอย่างนั้นก็ได้หันหลังแล้วรวบรวมพลังและได้ลอยขึ้นไปบนฟ้า จากนั้นพระเอกก็ได้กระโดดขึ้นไปแล้วเรียกน้ำเต้าออกมา และเขาก็ได้ใช้มันเพิ่มพลังวิญญาณให้กับแม่นางว่านชิง แต่ในระหว่างนั้นเจ้ามังกรของนางก็ได้ปรากฏตัวออกมา และมันก็ได้วิ่งเข้าไปหาแม่นางว่านชิง เพื่อที่จะทำให้พลังของนางนั้นเพิ่มมากขึ้น และจากนั้นไม่นานนางก็ได้ระเบิดพลังออกมาอย่างรุนแรง ทุกคนที่เห็นอย่างนั้นก็ต่างพากันตกใจเป็นอย่างมาก ส่วนพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าในที่สุดเจ้าก็สามารถฝึกฝนได้สำเร็จแล้วอย่างนั้นสินะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงไม่ต้องห่วงอะไรแล้วละซึ่งหลังจากนี้ข้าจะออกไปหาจางเคอร์เพื่อหารือเรื่องที่พวกเรานั้นตกลงกันไว้ พูดจบพระเอกก็ได้ teleport ไปอย่างรวดเร็ว และในระหว่างนั้นเองแม่นางวันชิงที่ได้ฝึกฝนสำเร็จก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งนางนั้นก็รู้สึกดีใจที่สามารถฝึกฝนได้สำเร็จ ส่วนผู้อาวุโสที่เห็นอย่างนั้นก็ต่างพากันตกใจ เพราะไม่คิดว่านางนั้นจะสามารถทำได้สำเร็จ หลังจากนั้นแม่นางว่านชิงที่รู้ว่าตัวเองสามารถทำได้สำเร็จก็ได้ลอยไปลอยมาอย่างมีความสุขพร้อมกับพูดว่าในที่สุดข้าก็ฝึกฝนพลังวิญญาณได้สำเร็จ แบบนี้ก็แสดงว่าข้าสามารถอยู่กับท่านได้ตลอดเวลาอย่างนั้นสินะ เมื่อพูดจบแม่นางว่านชิงก็ได้ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะมาหาพระเอกผู้นำนิกายก็ได้บอกกับนางไปว่าในระหว่างที่เจ้ากำลังฝึกฝนเฟิงหมิงก็ได้ออกเดินทางไปแล้วแม่นางว่านชิงได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ในระหว่างนั้นเองศิษย์น้องของนางก็ได้พูดว่าข้าขอแสดงความยินดีที่สามารถฝึกฝนจนทะลวงขั้นได้ หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่นิกายจิงจอกหิมะ ซึ่งก็ได้มีผู้อาวุโสของนิกายและพ่อแม่ของจางเคอที่กำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ ซึ่งในระหว่างนั้นผู้อาวุโสก็ได้มาถามกับทั้งสองไปว่าจางเคออยู่ที่ไหนทำไมเขายังไม่มาอีก พ่อแม่ของจางเคอได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกไปว่า ตอนนี้จางเคอน่าจะอยู่ที่นิกายยันทองคำเพราะว่าข้าให้เขาไปจัดการเรื่องของยันยิงตะวัน ผู้อาวุโสได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับทั้งสองไปว่านี่จางเคอคงจะเลี้ยงลำดับความสำคัญไม่ถูกอย่างนั้นสินะ จากนั้นผู้อาวุโสก็ได้รวบรวมพลัง แล้วได้ปล่อยออกไปเพื่อเรียกจิตวิญญาณจิ้งจอกหิมะออกมา ซึ่งจิตวิญญาณจิ้งจอกหิมะก็ได้พูดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอทำไมเจ้าถึงได้เรียกข้าออกมาแบบนี้ ผู้อาวุโสได้ยินอย่างนั้นก็ได้คารวะแล้วบอกกับจิ้งจอกหิมะไปว่า อีกไม่นานข้าก็จะรวบรวมไม้หินบำรุงจิตวิญญาณได้ครบตามกำหนดแล้วจิ้งจอกหิมะได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่า ถ้าอย่างนั้นมันก็ดีนะสิ หลังจากนี้อีก3วันเจ้าจงเตรียมคนในนิกายของเจ้าให้พร้อม เพื่อที่พวกเราจะได้ไปจัดการกับอาณาจักรฮั่นหยางยังไงล่ะ ในระหว่างนั้นเองจิ้งจอกหิมะก็ได้เอาบางอย่างออกมา ซึ่งนั่นก็คือไม้กระทาที่เป็นอาวุธวิเศษขั้นสูง แล้วได้มอบมันให้กับผู้อาวุโสไว้ใช้จัดการกับคนที่มาขัดขวางแผนการของเขา หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่พระเอกซึ่งกำลังเดินทางไปพบกับจางเคอและในระหว่างนั้นเองเขาก็ได้คิดในใจว่าพวกสาวๆของข้าตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างกันนะ ถึงแม้ว่าข้าจะรีบกลับไปหาพวกนางให้เร็วที่สุดก็เถอะ แต่ข้าก็ไม่รู้วิธีที่จะเปิดประตูมิติกลับไปเนี่ยนะสิ เห็นที่ข้าจะต้องได้กฎหมายบำรุงจิตวิญญาณซะก่อนถึงจะรู้ว่าจะทำยังไงต่อ หลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินทางมาถึงจุดหมาย แล้วเขาก็ได้กระโดดลงไปข้างล่างเพื่อไปพบกับจางเคอและเมื่อมาถึงจางเคอก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าข้ามีสหายสองคนที่จะแนะนำให้เจ้ารู้จัก ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าเว่ยหลิง ส่วนอีกคนมีชื่อว่าหยางฟาง และในระหว่างนั้นเองหยางฟางก็ได้ถามกับพระเอกไปว่าข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีสมบัติวิเศษมากมาย ซึ่งข้าอยากจะเห็นว่ามันมีอะไรบ้าง เมื่อพระเอกได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่านี่เจ้าคิดจะทดสอบพลังของข้าอย่างนั้นเหรอหยางฟางได้ยินอย่างนั้นก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าข้าก็แค่อยากรู้เฉยๆไม่คิดจะหาเรื่องกับเจ้าหรอกนะ แต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีสัตว์อสูรระดับ6ปรากฏออกมา
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ